สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงญัตติเรื่องเที่ยวเอเชียดีกว่ายุโรปโดยที่ทางฝั่งขวามือของผมคือฝ่ายเสนอที่นำข้อมูลของเอเชียมาครับ และทางฝั่งซ้ายมือของผมคือฝ่ายค้านที่นำข้อมูลของทวีปยุโรปมาครับ ขอเชิญฝ่ายนำเสนอได้กล่าวแนะนำตัวครับเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมทันคุณแสนควรหัวหน้าฝ่ายนำเสนอครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันกนกจันทร์คำพิมพ์ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเมธาวี ยำใจอยู่ ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สองค่ะ
สวัสดีครับพลกิจเนตรกันดีผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สามครับ
โอเคโอเคครับลำดับต่อไปขอเชิญฝ่ายค้านได้กล่าวแนะนำตัวครับเชิญครับ
กรวิทย์เลือดบัวบานครับ ผู้นำฝ่ายค้านครับผม
จารุวรรณ ชัยชนะ ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่หนึ่ง พันประพร รัตนภูล ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สองค่ะ
ผมนายชุติพล สุนทรานนท์ ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สามครับ
โอเคครับลำดับต่อไปขอเชิญกรรมการจับเวลาครับ เชิญแนะนำตัวครับ
ผมเด็กชายพุทธกรคำศรีเป็นกรรมการจับเวลาครับ
โอเคครับ และกับผมนายคณิสรเกลนะ ผู้เอ่อเป็นพิธีกรดำเนินรายการครับโอเคครับลำดับต่อไปนะครับ เราจะเริ่มเอ่อการโต้วาทีครับ โดยเริ่มจากฝ่ายนำหัวหน้าฝ่ายนำเสนอครับ เชิญครับ
อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมมีสามหัวข้อด้วยกันที่จะมาที่เพื่อที่จะอธิบายว่าทำไมการเที่ยวเอเชียนั้นดีกว่ายุโรปครับเหตุผลข้อที่หนึ่งครับความหลากหลายทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์คือเอเชียเนี่ยครับเป็นแหล่งอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่สุดในโลกครับมีประวัติศาสตร์ยาวนานมากกว่ายุโรปและมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันในของแต่ละภูมิภาคอีกด้วย คือนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเดินทางจากญี่ปุ่นเดินทางไปที่ญี่ปุ่นที่มีวัฒนธรรมโบราณและมีปรัชญาแบบเซนหรือจะไปที่อินเดียเพื่อไปเพื่อไปในที่ที่เต็มไปด้วยศิลปะที่หาไม่ได้จากยุโรปหรือจะไปเที่ยวทัชมาฮาลที่อินเดียก็ได้หรือคุณสามารถไปสัมผัสบรรยากาศที่ทวีปตะวันออกกลางซึ่งแน่นอนว่าน่าประทับใจกว่ายุโรปครับในหัวข้อที่สองค่าครองชีพและการค่าเดินทางที่ถูกกว่า ในขณะที่การท่องเที่ยวยุโรปนั้นต้องใช้เงินจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าที่พัก ค่าอาหาร เอเชียนะครับมีค่าครองชีพที่ถูกกว่าหลายเท่า นักท่องเที่ยวสามารถพักโรงแรมดีๆได้ในราคาเพียงหลักร้อยถึงหลักพัน ซึ่งยุโรปนั้นอาจจะต้องจ่ายหลักพันถึงหลักหมื่นเลย อาหารริมข้างทางอาหารข้างทางของจีนน่ะก็ไม่แพ้ชาติไหนในโลกด้วย อร่อยไม่พอแถมมีชื่อเสียงระดับโลกอีกต่างหาก และหัวข้อที่สามครับธรรมชาติที่สวยงามและหลากหลายกว่า เอเชียนะครับเป็นดินแดนธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์และหลากหลายกว่ายุโรปไม่ว่าจะเป็นเทือกเขาหิมาลัยที่อ่าใหญ่ที่สุดในโลกมหาสมุทรและชายหาดอันสวยงามในบริเวณมัลดีฟส์และภูเก็ต เอ่อป่าฝนเขตร้อนในอินโดนีเซียและทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์ในทิเบตครับในขณะที่ยุโรปเนี่ยมีธรรมชาติที่สวยงามก็จริงแต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นเทือกเขาทุ่งหญ้าและทะเลสาบซึ่งไม่อาจมีความหลากหลายได้เท่ากับเอเชียนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากเนี้ยเอเชียยังมีสัตว์พันธุ์ที่หายากมากกว่าเช่นแพนด้ายักษ์ในจีนเสือโคร่งในอินเดียแล้วก็ช้างในไทยครับซึ่งยุโรปเนี่ยไม่มีขอบคุณครับ
โอเคครับ จบกันไปแล้วนะครับกับ <coughs> หัวหน้าฝ่ายนำเสนอ ลำดับถัดไปขอเชิญ หัวหน้าฝ่ายค้านได้พูดอ่าเกี่ยวกับญัตติในครั้งนี้ครับ
ท่านประธานที่เคารพและคณะกรรมการนะครับ ในที่นี้ของผมขออนุญาตค้านในหัวข้อของการเที่ยวเอเชียดีกว่ายุโรปนะครับ เพราะว่าการท่องเที่ยวยุโรปเนี่ยครับมีข้อเปรียบเทียบได้หลายประการ ผมมีมาทั้งหมด สาม ประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งนะครับมรดกทางวัฒนธรรมและศิลปกรรมของยุโรปนะครับเป็นที่โดดเด่นและเป็นศูนย์กลางของมรดกโลก ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโกนะครับผม และเป็นการขึ้นทะเบียนที่มากที่สุดในโลก ไม่ว่าจะเป็นโคลอสเซียมในอิตาลี หอไอเฟลในฝรั่งเศส และพระราชวังบักกิงแฮมในอังกฤษ สถาปัตยกรรมและศิลปะโกธิก เรเนซองส์และบาโรกที่พบได้ในยุโรปนั้นหายาก และไม่สามารถหาได้ในเอเชียครับผม ประการที่สองระบบขนส่งที่สะดวกและครอบคลุม ยุโรปนั้นมีระบบขนส่งที่มีประสิทธิภาพสูง โดยเฉพาะรถไฟฟ้าความเร็วสูงอย่างยูโรสตาร์และ ที จี วี ที่สามารถเชื่อมต่อระหว่างประเทศต่างๆ ได้อย่างสะดวก นอกจากนี้นะครับบริการขนส่งสาธารณะเช่น รถไฟใต้ดิน แล้วก็รถไฟรางนะครับ มีมาตรฐานที่สูงกว่าที่อื่นทั่วไปครับผม นักท่องเที่ยวที่เดินทางข้ามเมืองหรือว่าเดินทางข้ามประเทศเนี่ยจะสามารถเดินทางได้ง่ายกว่าในบางประเทศในเอเชียครับผม ส่วนเหตุผลที่สามเหตุผลสุดท้ายนะครับผมด้านความปลอดภัยและมาตรฐานการท่องเที่ยวที่สูงกว่า ถึงยุโรปนะครับผมจะมีค่าครองชีพที่สูง แต่ก็แลกมากับว่าความปลอดภัยและมาตรฐานการท่องเที่ยวที่สูง โดยยุโรปนะครับมีมาตรฐานด้านความปลอดภัยและสาธารณสุขที่สูง ระบบสาธารณสุขในหลายประเทศ เช่น เยอรมัน ฝรั่งเศส และสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมมีคุณภาพดีและสามารถเข้าถึงได้ง่าย นอกจากนี้นะครับผมความปลอดภัยในเมืองท่องเที่ยวหลักเช่นปารีส ลอนดอน และเวียนนา ยังอยู่ในระดับที่ดีกว่าหลายเมืองในเอเชียนะครับผม ซึ่งบางแห่งมีปัญหาการโกงนักท่องเที่ยวอาชญากรรม เป็นมากกว่าในเอเชียครับ ขอบคุณครับ
อ่าโอเคนะครับลำดับถัดไปนะครับขอเชิญอ่าผู้สนับสนุนคนที่หนึ่งของฝ่ายเสนอครับ เชิญครับ
ดิฉันขอพูดเหตุผลสนับสนุนในญัตติว่าเที่ยวเอเชียดีกว่ายุโรปดังนี้ค่ะ เอเชียมีมรดกวัฒนธรรมและสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น เช่น กำแพงเมืองจีน อังกอร์วัด และปราสาทหินแมจิก ซึ่งมีเอกลักษณ์ไม่แพ้ยุโรปเลยค่ะ เอเชียมีระบบขนส่งที่สะดวก ทันสมัย และค่าเดินทางยังถูกกว่า ยุโรปในหลายประเทศด้วยค่ะ เอเชียมีความปลอดภัยและเที่ยวได้ตลอดปี อย่างเมืองโตเกียวและสิงคโปร์ที่มีความปลอดภัยสูง อีกทั้งสภาพอากาศเหมาะกับการ
ลำดับถัดไปขอเชิญผู้สนับสนุนคนที่หนึ่งจากฝ่ายค้าน เชิญครับ
ค่ะ ในเอเชียนะคะ ระบบขนส่งสาธารณะในบางประเทศยังไม่สะดวก แม้ว่าประเทศอย่างญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และจีน จะมีระบบขนส่งสาธารณะที่ทันสมัย แต่บางประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่น อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และอินเดีย อาจยังมีระบบขนส่งที่ไม่เป็นระเบียบ รถติดหนัก หรือไม่มีรถไฟความเร็วสูงที่ครอบคลุมทั่วประเทศ การใช้การเดินทางไปยังบางเกาะหรือชนบทอาจต้องใช้เวลานาน และอาจไม่มีตัวเลือกในการขนส่งที่สะดวกค่ะ ภูมิอากาศร้อนชื้นในหลายประเทศ ในหลายพื้นที่ในเอเชีย โดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่น ไทย มาเลเซีย เวียดนาม มีอากาศร้อนชื้นเกือบตลอดทั้งปี ซึ่งอาจไม่เหมาะกับนักท่องเที่ยวที่ไม่ชอบอากาศร้อน บางประเทศมีฤดูมรสุมที่มีฝนตกหนัก เช่น อินเดีย ศรีลังกา และฟิลิปปินส์ ซึ่งอาจกระทบต่อแผนการการท่องเที่ยว
โอเคนะครับลำดับถัดไปนะครับขอเชิญผู้สนับสนุนคนที่สองจากฝ่ายเสนอครับ เชิญครับ
ดิฉันผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สองขอพูดในญัตติที่ว่าควรมาเที่ยวเอเชียมากกว่ายุโรปนะคะ แม้ว่ายุโรปจะมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสูง แต่ว่าของเอเชียก็ไม่แพ้กันค่ะ และยังนำกว่ากันอีกด้วย โดยเฉพาะประเทศอย่างจีน ญี่ปุ่น สิงคโปร์ และเกาหลีใต้ ญี่ปุ่นมีรถไฟความเร็วสูงชินคันเซ็น เกาหลีใต้มีอินเทอร์เน็ตที่มีความเร็วสูงที่สุดในโลก จีนมีการชำระเงินแบบไร้เงินสดที่ทันสมัยที่สุด ซึ่งการการเดินทางในในหลายประเทศนะคะของเอเชียไม่จำเป็นต้องใช้วีซ่า ซึ่งไม่มีกฎเกณฑ์ที่ยุ่งยาก และก็เข้าถึงง่ายค่ะ ในเรื่องของอาหารมีความสะอาดและทันสมัยเหมือนกัน มีความหลากหลายทั้งรสชาติและวัตถุดิบในขณะที่ของยุโรปนะคะ จะเน้นไปทางคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนมากกว่า
โอเคนะครับลำดับถัดไปขอเชิญผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สองครับ เชิญครับ
ค่ะ ในเรื่องอาหารนะคะ ยุโรปยังมีอาหารขึ้นชื่อและหลากหลายค่ะ เช่น พาสต้าและพิซซ่าในอิตาลีนะคะ ครัวซองและชีสในฝรั่งเศส ไส้กรอกและเบียร์ในเยอรมนีค่ะ รวมไปถึงวัฒนธรรมคาเฟ่ที่น่านั่งนะคะ เช่น คาเฟ่ในปารีส เวียนนา หรืออัมสเตอร์ดัมค่ะ
ค่ะ
โอเคนะครับลำดับถัดไปขอเชิญผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สามครับ
นอกจากนี้ครับผมเอเชียยังเป็นแหล่งกำเนิดศาสนาและปรัชญาใหญ่ของโลก เช่น พระพุทธศาสนา ฮินดูศาสนา และเต๋าครับผม นักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ สามารถเดินทางไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในเอเชียได้ครับผม เช่น อารามเส้าหลินที่จีน นครวัดกัมพูชา วัดพระแก้วไทย ทัชมาฮาลที่อินเดีย และภูเขาไฟฟูจิที่ญี่ปุ่นครับผม ในขณะที่ยุโรปมีมหาวิหารและโบสถ์ที่สวยงาม แต่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเอเชียกลับให้ความรู้สึกทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งและแตกต่างไปจากยุโรปครับผม
โอเคนะครับลำดับถัดไปนะครับ ขอเชิญ ผู้สนับสนุนคนที่สามจากฝ่ายค้านครับ เชิญครับ
ผมขอแย้งด้วยมาตรฐานความปลอดภัยและมาตรฐานการท่องเที่ยวที่สูงกว่านะครับผม เพราะว่ายุโรปเนี่ยมีมาตรฐานด้านความปลอดภัยและสาธารณสูง สาธารณสุขที่สูงกว่าเอเชีย เช่น เยอรมัน ฝรั่งเศส และสวิตเซอร์แลนด์ มีคุณภาพการ รักษาที่สูงกว่า เข้าถึงได้ง่าย นอกจากนี้ความปลอดภัยในเมืองท่องเที่ยวอย่างเช่น ปารีส ลอนดอน หรือเวียนนา ยังอยู่ในระดับที่ดีกว่าหลายเมืองในเอเชีย ซึ่งบางแห่งอาจมีปัญหาในการโกงนักท่องเที่ยว หรืออาจเกิดอาชญากรรมที่มากกว่าครับ
โอเคนะครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วคือการสรุปครับ ขอเชิญหัวหน้าฝ่ายค้านนะครับ ได้ทำการสรุปครับ เชิญครับ
ขอบคุณครับผม จากเหตุผลทั้งหมดนี้นะครับ พวกเราฝ่ายค้านขอยืนยันว่ายุโรปเป็นจุดหมายปลายทางที่ดีกว่าเอเชียในหลายด้าน ทั้งทางด้านมรดก ทางด้านวัฒนธรรม สถาปัตยกรรม และการคมนาคมที่สะดวก มีความปลอดภัยที่สูง และสภาพอากาศที่เหมาะสมแก่การท่องเที่ยวมากกว่า ดังนั้นเราขอคัดค้านมติที่ว่าการท่องเที่ยวเอเชียดีกว่ายุโรป ขอบคุณครับ
โอเคนะครับ ลำดับถัดไปขอเชิญหัวหน้าฝ่ายเสนอ ได้กล่าวสรุปครับ เชิญครับ
ครับจากเหตุผลทั้งหมดที่พวกเราฝ่ายเสนอได้กล่าวมาพวกเราก็ขอยืนยันคำเดิมว่าเอเชียนั้นดีกว่ายุโรปสำหรับการท่องเที่ยวครับเพราะมีวัฒนธรรมที่หลากหลายและน่าค้นหาธรรมชาติที่สวยงามและเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่ามากอาหารที่อร่อยและมีตัวเลือกมากมายครับอีกทั้งยังมีความปลอดภัยสูงและได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นกว่าที่ที่ยุโรปมาก ตัวเลือกสำคัญตัวเลือกในการเที่ยวเอเชียนั้นคือการเลือกประสบการณ์ที่คุ้มค่าทั้งในแง่ของราคาและคุณภาพนักท่องเที่ยวจะได้ค้นพบกับสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยค้นพบจากที่อื่นมาก่อน ได้สัมผัสวัฒนธรรมที่แท้จริงและได้เก็บความทรงจำที่ล้ำค่าตลอดไปครับ ดังนั้นพวกเราฝ่ายเสนอทุกคน จึงค่อนข้างการันตีว่าการเที่ยวเอเชียนั้นดีกว่ายุโรปครับขอบคุณครับ
โอเคนะครับ จบกับการโต้วาทีในครั้งนี้แล้ว ลำดับสุดท้ายนะครับ เราจะมารวบรวมคะแนนกันนะครับว่าฝ่ายที่มีความน่าเชื่อถือและมีคะแนนสูงสุดจะเป็นฝ่ายไหนครับ เชิญครับ
จากคำตัดสินของกรรมการ กรรมการได้ตัดสินว่า ให้ฝ่ายนำเสนอเป็นฝ่ายชนะ เนื่องจากในบัญญัติหัวข้อที่ว่าเที่ยวเอเชียดีกว่ายุโรป เหตุผลที่กรรมการตัดสินเช่นนี้ เนื่องจากฝ่ายนำเสนอได้นำเสนอประเด็นที่ชัดเจน ครอบคลุม และมีเหตุผลที่น่าเชื่อถือ โดยเฉพาะในเรื่องมรดกทางวัฒนธรรมที่หลากหลาย ระบบขนส่งที่สะดวก ความปลอดภัย อัธยาศัยไมตรีของคนเอเชีย และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ซึ่งล้วนเป็นปัจจัยที่สำคัญในการท่องเที่ยว ซึ่งในเอเชียมีการมีความน่าสนใจและตอบโจทย์นักท่องเที่ยวมากกว่า ขอบคุณครับ
รอบสุดท้ายก็จะตบมือนะ
การโ
โอเค นับสาม สอง หนึ่ง โอเคนะครับ สุดท้ายนี้ขอจบหัวข้อญัตติเรื่องเที่ยวเอเชียดีกว่ายุโรปโดยการโต้วาที ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
พี่